ติ พอบ่ายมาท้องเริ่มบวมพอสองทุ่มก็สิ้นใจ ตอนนี้ตายจริง ไม่ฟื้น โชคดีหน่อยพญายมราชเขาเมตตา ส่งกลับมาฟื้นเพื่อทำบุญสองเช้า ชีวิตหกสิบปี ประมาณ ทำบุญได้สองครั้งก่อนจะตายในวันนั้นทำก่อนตาย ก็ถือว่ายังได้ทำอยู่นะ ได้ทำอยู่ แต่มันน้อย แค่สองเช้า เราเหลืออายุอีกนานอยู่หลายวันไม่ตายวันนี้ดอก ต่อนะยาวยาวยาว เป็นสมบัติมนุษย์ คือบุญสมบัติ ขึ้นสวรรค์ก่อน สิ้นลมจากชาตินี้ หมดบุญจากสวรรค์ปุ๊บมาเป็นมนุษย์เป็นกษัตริย์บ้างประธานาธิบดีบ้างผู้ว่าบ้าง นายอำเภอบ้างเศรษฐีบ้างกษัตริย์สามัญบ้าง นายกไทยคนปัจจุบันใช่ไหมนะ อายุอย่างน้อยเป็นเจ้าคนนายคน เกิดมาเป็นกองเงินกองทอง พ่อแม่มีเงินหลายหมื่นล้าน เป็นนายกก็ไม่ได้ เอาเงินค่าเงินเดือนซ้ำ ยกให้รัฐบาลคือเก่า ขอรับใช้ประชาชนแต่ว่าแล้วแต่บุญของเพิ่น ถ้าบุญมากอยู่ได้นานบุญไม่พอก็อยู่ได้เท่าที่อยู่ได้ บุญนั้นได้เป็นนายกนะ เจ็ดสิบล้านคนได้ปกครองนะเป็นเจ้าคนนายคนตั้งเจ็ดสิบล้าน บุญ หน้าตาดีรูปสวย แต่งชุดผ้าไหม ฮือหาในประเทศลาว คนลาวหาซื้อผ้าไหมแบบนายกหญิงคนไทย ผ้าไหมลาวขาดตลาด ยูทูบเบอร์ออก คนคนเดียว ทำให้เขา อัศจรรย์ใจ เพราะบุญเก่าเขาได้เป็นนายก เกิดมาแล้วสมบูรณ์ รูปงามใบหน้างามผิวงามอายุงาม นั่นเพราะบุญ ตอนนั้นอย่าประมาท มีเวลาอีกไม่ถึงร้อยปีตายทุกคน แต่นี่ว่าเมื่อเราตายเอาอะไรไปไม่ได้แน่ ได้ไปแต่ก็ต้นทุนบุญกุศล ลมจะพัดน้ำจะท่วมไฟเผาลน โจรจะปล้นบุญไม่ได้ของในตัว ถ้าทุกคนมีศีลทานภาวนาเป็นอาวุธ จะไปเกิดผุดที่ใดก็ไม่ชั่ว เพราะมีบุญเป็นที่พึ่งถึงใจตัว พ้นความชั่วได้สว่างเพราะทางบุญ สร้างสะพานสร้างบันไดสร้างถนน สู่เส้นทางแห่งความสุขคือบุญ อย่าประมาท พระขอโมทนา กับเจ้าภาพร่วมน้อง ที่มาทำบุญในวันพ่อแห่งชาติ ห้าธันวามหาราชณวัดหนองคอนแห่งนี้ เมื่อมาถึงที่นี้แล้วสละทรัพย์ดีแล้วจาคะดีแล้วมั่นใจแล้ว เมื่อปรารถนาบุญในฐานะไหนก็ตาม อยากขึ้นสวรรค์อยากเป็นกษัตริย์ อยากเป็นเศรษฐีอายุยืนร่ำรวยไม่มีโรคโรคมาเพียงเพราะเมื่อปรารถนาแล้ว ตั้งใจมาดีแล้วศรัทธาดีแล้วสละดีแล้ว คณะสงฆ์หมู่ใหญ่รองรับหน้าที่นี้เมื่อปรารถนาแล้ว ติทะมัตถุอิทังพลัง ขอสิ่งที่ปรารถนานั้นจงสำเร็จ สัพเพปูเรนตุมโนรัตถา จงเต็มอยู่ในความปรารถนาของท่าน จงให้เต็มไพบูลย์ จงให้สำเร็จ ดังใจตั้งไว้ ก็ท่านทั้งหลายตั้งใจมา ให้ทานรักษาศีลฟังธรรมะ ในวันนี้ขอสาธุ ให้บรรลุสมตามความมุ่งหมาย ตั้งสัจจะใจจริงจากดวงใจ สู่จุดหมายอันสุดเยี่ยมเปี่ยมศรัทธา ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ทั้งเทวันเทพพิทักษ์มารักษา สิ่งชั่วร้ายอย่าได้มีมาปีทา เกิดชาติหน้าให้พบปะพระนิพพาน ขออำนาจพุทธมนต์กุศลส่ง อายุมั่นขวัญคงดำรงสี สิ่งชั่วร้ายอย่าได้มีมาย่ำยี จงสุขีสุขีตลอดชาตินี้เถิด
สา ธุ เฮาก็ได้ฟัง ในส่วนของการกล่าวอนุโมทนากถา คาถากล่าวโดย หัวข้อธรรม ในโอกาสวันพ่อแห่งชาติในวันนี้ ถือว่าได้รับความเมตตาจากท่าน หลวงตาสมบูรณ์อคเตโช จากวัดห้วยตาดทางตำบลบันตอง อำเภอศรีกาจังหวัดบึงกาฬ เตือนให้เฮาลุกขึ้นทำความเพียรให้ติดต่อว่ามาเด้อพุทโธคำปากเว้า ไม้ให้เจ้าแม่นตื่นมา เดิกเดิกก่อนลมหนาวหนามหมอกมาแล้วก่อนสิแจ้ง ดาวคอยไกลขัน เลี้ยวเห็นจางฟางฟ้ามือใหม่ได้มาถึง เย็นพระพายลมพัดหมอกควันคุ้มดาว มาลาเกี่ยวแสงก่อกาลเกต เทิงทางส่วนพุ่มพื้นแผ่นแถว หอมหวนเข่าเอาอังในอาราม คือพระไทยทรงจิตห่อประธรรมคนิ่งโอ โสกีกรรมคนิ่งคุณของประเสริฐ ขอให้สังยกใหญ่เห็นห้อง แห่งธรรมแน่ทอน ตะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบถวายความเคารพใน สรีระสังขารดวงจิตดวงวิญญาณ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่อุดรอินทวีโร อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองคอน อดีตเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปีรูปแรก อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปี ก็ขอทำความเคารพ พระเดชพระคุณท่านพระครูสุวรรณรัตนสุนทร เจ้าคณะอำเภอรัตนวาปีพระเถรานุเถระ